เปิดตัว vivo iQOO 11 ห้าG มือถือเรือธงหน้าจอไฮเอนด์ระดับ สองเค Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่Hz แล้วก็มาพร้อมกับสเปคที่แรงจัดเต็มกับชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สอง และยังรองรับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ล่าสุดนะคะสมาร์ทโฟนไฮเอนด์อย่าง vivo iQOO 11 ห้าG เนี่ยก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าสมกับการเป็นเรือธงจริงๆค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยให้สเปคมาแรงแบบรอบด้านเลยนะ เริ่มแรกเลยจากชิปเซตเนี่ยเขาก็หยิบตัวท็อปอย่าง Qualcomm Snapdragon แปด Gen สอง มาใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในเครื่องนี้เลยนะ แรมเนี่ย สิบหก กิกนะคะ ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก นอกจากนั้นเนี่ยหน้าจอก็ระดับท็อปเลยนะ เป็นหน้าจอระดับ ทูเค เลยนะคะ อี หก AMOLED Display นั่นเองนะ อัตรา refresh rate ก็สูงมากๆ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Hz ไปเลยนะคะ ใช้งานกันได้แบบเหลือๆนะ นอกจากนั้นนะคะ ระบบชาร์จของเขานะ ก็รองรับชาร์จไวอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์อีกด้วยค่ะ มาพูดถึงดีไซน์กันบ้างดีกว่านะคะ ต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยมาพร้อมกับสี Legend White นะคะ ก็คือสีขาวพรีเมียมแบบนี้เลย โดยที่เขาเนี่ยจะมีแถบคาดตรงนี้นะคะ ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากรถแข่งในตำนานนะคะ อย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม นั่นเองนะ เป็นการ collab ร่วมมือกันนะคะ ก็ทำให้สมาร์ทโฟนเครื่องนี้เนี่ยดูพรีเมียมมากขึ้นไปอีกนะ นอกจากนั้นเนี่ยแถบคาดของเขาตรงนี้นะคะ จะเป็น สาม สีแบบนี้เลยก็คือสีแดง สีดำแล้วก็สีน้ำเงิน แต่ละสีเนี่ยมีความหมายนะคะ มีคอนเซปต์ของเขาด้วย สีแดงนะคะจะหมายถึงความหลงใหลในการแข่งรถนั่นเองนะ ส่วนสีดำนะคะจะหมายถึงนวัตกรรมทางเทคโนโลยี แล้วก็สีน้ำเงินเนี่ยคือการออกไปสำรวจในสิ่งที่ไม่รู้จักนั่นเองค่ะ มาพูดถึงพื้นผิวบ้างนะคะ ในส่วนของพื้นผิวสีขาวเนี่ยเขาจะทำเลียนแบบผิวของหนังนั่นเองนะคะ เป็นลวดลายเหมือนเป็นลายหนังแบบนี้เลยนะคะ แล้วสัมผัสไปเนี่ยคล้ายหนังมากๆเลยนะคะ มีความนุ่ม มีความลื่นนะคะ ก็คือผิวสัมผัสเนี่ยดีมากๆเลยนะ ในส่วนของสีขาวตรงนี้ ส่วนแถบคาดตรงนี้นะคะ จะเป็นพลาสติกนะคะ ก็คือจะมีความเรียบลื่นแบบนี้เลยนะ แล้วภาพรวมเนี่ยก็คือสวยงามนะ ดูแบบอ่ะมีความเป็นรถแข่งนะคะ สมกับการที่เขาได้แรงบันดาลใจจาก บี เอ็ม ดับเบิลยู จริงๆ ส่วนบางคนเนี่ยอาจจะกังวลใจในเรื่องว่า เอ้ย เป็นสีขาวขนาดนี้เนี่ยจะเลอะง่ายหรือเปล่า จากการที่เราไปลองใช้งานนะคะ โดยไม่ใส่เคสเลยนะ จับใส่กระเป๋าวางบนโต๊ะใช้งานแบบทั่วๆไปเลยนะ ไม่ได้เลอะง่ายขนาดนั้นนะคะ อาจจะมีเลอะมาบ้างเล็กน้อย แต่แค่เช็ดเบาๆเนี่ยก็ออกแล้วค่ะ ก็คือถือว่าไม่ได้เลอะง่ายขนาดนั้นค่ะ ไม่ต้องกังวลใจไปใช้ได้แน่นอนในส่วนของน้ำหนักของตัวเครื่องนะคะ จะอยู่ที่ สองร้อยสาม กรัมนะคะ แล้วก็วัสดุเนี่ยจะใช้เป็นอลูมิเนียมอลลอยนั่นเองค่ะ มาดูดีไซน์รอบตัวเครื่องกันเลยดีกว่านะคะ ขอเริ่มจากหน้าจอก่อนเลยนะ ในส่วนของหน้าจอเนี่ยจะใช้เป็น อี หก AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะคะ ได้ความละเอียดระดับ สอง เค เลยนะ อัตรา refresh rate เนี่ยก็ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์เลยนั่นเองนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยเขายังรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus อีกด้วยนะ แล้วก็ดีไซน์หน้าจอเนี่ยเขาจะเป็นแบบ Punch Hole นะคะ ก็คือมีการเจาะรูด้านบนแบบนี้นะคะ ในส่วนของกล้องหน้านั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างของหน้าจอตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของสแกนลายนิ้วมือนั่นเองนะการปลดล็อกค่ะ ก็รวดเร็วมากๆมาต่อกันที่ด้านบนเลยนะคะ ด้านบนของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีช่องเป็นไมค์ตัดเสียงรบกวนหนึ่งช่องนะคะ แล้วก็เป็นช่องสำหรับใช้สัญญาณอินฟราเรดได้อีกหนึ่งช่องด้วยนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างเลยนะคะ ในส่วนของด้านซ้ายของตัวเครื่องจะไม่มีปุ่มการใช้งานใดๆเลย จะเรียบไปแบบนี้เลยค่ะ ด้านขวาของตัวเครื่องนะคะ จะมีปุ่มเพิ่มลดเสียง แล้วก็เป็นปุ่ม power นั่นเองนะ มาต่อกันที่ด้านล่างเลยนะคะ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นช่องสำหรับใส่ซิมนะคะ สามารถใส่นาโนซิมได้ สอง ช่องด้วยกัน ไม่สามารถเพิ่ม micro SD card ได้นะ แล้วก็เป็นช่องเสียบชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C นะคะ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นส่วนของลำโพงนั่นเองค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็จะเจอกับโมดูลกล้องโดดเด่นออกมาแบบนี้เลยนะคะ สวยงามเลยนะ ถือว่านูนจากตัวเครื่องไม่เยอะเลยนะคะ เป็นโมดูลสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย ให้กล้องมาทั้งหมด สาม เลนส์ด้วยกันมาพร้อมกับไฟแฟลชอีกด้วยค่ะ มาพูดถึงสเปคกันบ้างดีกว่านะคะ แน่นอนว่าสมาร์ทโฟนเรือธงตัวท็อปแบบนี้เนี่ยเขาก็ต้องหยิบชิปเซ็ตตัวท็อปเช่นกันอย่าง Snapdragon แปด Gen สอง มาใช้นั่นเองนะ ระบบปฏิบัติการเนี่ยเป็น Funtouch โอ เอส สิบสาม Global นะคะ บนพื้นฐานของ Android สิบสาม ตัวใหม่ล่าสุดอีกเช่นกันนะ ในส่วนของ RAM นะคะให้มาที่ สิบหก กิกเลยนะ แต่ยังไม่พอค่ะ สามารถ extend เพิ่มขึ้นได้อีก แปด กิกเลยนะ ใช้งานรวมกันได้จุกๆถึง ยี่สิบสี่ กิกเลยนั่นเองค่ะในส่วนของ ROM นะคะ สองร้อยห้าสิบหก กิก แล้วก็แบตเตอรี่นะคะ ห้าพัน มิลลิแอมป์แต่ว่ารองรับชาร์จเร็วมากๆเลยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นั่นเองค่ะ มาพูดถึงสเปคกล้องทั้งหมดกันเลยดีกว่านะคะ ขอเริ่มจากกล้องหลังก่อนเลย กล้องหลังเนี่ยให้มาถึง สาม เลนส์ด้วยกันนะคะ โดยที่กล้องหลักเนี่ยความละเอียดจะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลเลย มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ ISOCELL จี เอ็น ห้า นะคะ เอฟ หนึ่งจุดแปดแปด นะ แล้วก็ยังมีกันสั่น โอ ไอ เอส มาให้อีกด้วยนะคะ ส่วนเลนส์ถัดมานะคะ ก็จะเป็นเลนส์ Ultra Wide นั่นเอง ความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล f อยู่ที่ สองจุดสอง ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเลนส์ tele สอง เท่านะคะ ความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะ f อยู่ที่ สองจุดสี่หก นั่นเอง ในส่วนของกล้องหน้านะคะ ความละเอียดจะอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลค่ะขอพูดถึงจุดเด่นของกล้องกันบ้างดีกว่านะคะ เรื่องแรกเลยเนี่ยก็คือสามารถถ่ายความละเอียดได้สูงถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซลเลยนะ ก็จะได้ภาพที่คมชัดเก็บรายละเอียดได้แบบจุกๆเลยนั่นเองนะคะ และเรื่องถัดมานะคะก็คงต้องพูดถึงการถ่ายภาพบุคคลนั่นเองนะกับ Bokeh Portrait นะ อันนี้เนี่ยทำได้ดีเลยไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอนะคะ ก็คือสวยงามมากตัวแบบเนี่ยจะโดดเด่นออกมาจากฉากหลังเลยนะ แล้วก็เบลอฉากหลังได้แบบเนียนเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะและอีกหนึ่งโหมดที่น่าสนใจก็คือในการถ่ายภาพกลางคืนนะคะ ก็ทำได้ดีเลยไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโออีกเช่นกันนะ โดยที่วิดีโอเนี่ยเขาสามารถถ่ายได้มากถึง โฟร์ เค เลยนะคะ ใน จะเรียกว่า โฟร์ เค Super Night Mode นั่นเองนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าใครเป็นสายชอบเที่ยวกลางคืน อยากจะถ่ายภาพให้ได้สวยๆเนี่ย เครื่องนี้เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์อีกเช่นกัน และสุดท้ายก็ขอพูดถึงกล้องหน้าสักนิดหนึ่ง อันนี้เนี่ยสายเซลฟี่ก็คือต้องอยากรู้แน่ๆนะคะ พลาดไม่ได้ ไมค์บอกเลยว่ากล้องหน้าเซลฟี่เนี่ยประทับใจมากๆ สวยเลยนะคะ skin tone ผิวเนี่ยออกมาพอดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็สามารถปรับแต่ง เอ ไอ ได้ไม่ว่าจะเป็นผิวเนียนตาโตหน้าเรียวนะคะ ก็คือสามารถปรับได้ทั้งหมดเลยค่ะ ในส่วนของการเล่นเกมนะคะ อันนี้ไม่ต้องห่วงเลย เรียกได้ว่าเล่นได้ทุกเกมเลย จะกราฟิกสูงแค่ไหนนะคะ ก็เล่นได้อย่างแน่นอนนะ เพราะว่าชิปเซตเนี่ยเป็น Snapdragon แปด Gen สอง ท็อปสุดของตอนนี้ยังไม่พอหน้าจอ สอง เค นะคะ เล่นได้แบบชัดเต็มตาแล้วอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ ก็เรียกได้ว่าจะเล่นเกมอะไรก็ได้เลยจริงๆค่ะ ตอบโจทย์ได้หมดเลยนะ ตั้งค่าระดับท็อปสุดของกราฟิกได้แบบสบายๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปถึงจุดเด่นทั้งหมดเลยนะคะของ vivo iQOO สิบเอ็ด ห้า จี กันเลยดีกว่านะคะ เรื่องแรกเลยนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเขาเป็นตัวเรือธงจริงๆ เพราะว่าเขาเนี่ยหยิบชิปเซตที่ท็อปที่สุดในตอนนี้เลยก็คือ Qualcomm Snapdragon แปด Gen สอง มาใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ให้มากับแรมที่มากถึง สิบหก กิกเลย รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกอีกด้วย นอกจากนั้นเนี่ยในส่วนของหน้าจอนะคะนี่ว้าวมากๆ เพราะว่าได้หน้าจอในระดับ สอง เค เลยนะ แล้วอัตรา refresh rate ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะ สูงมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะดูหนังเล่นเกมเนี่ยคือลื่นแบบสุดๆ เอาเป็นว่าสเปคเนี่ยเหลือๆเลยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยกล้องก็ให้มาที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลอีกด้วย แล้วอีกจุดหนึ่งที่ไมค์ชอบมากๆก็คือในเรื่องของการชาร์จไวนั่นเองนะคะ ที่เขาให้มาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เลย แล้วก็แถมอะแดปเตอร์มาให้ในกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของดีไซน์นั่นเองนะคะ ที่เขามีการไป collab กับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ ได้ดีไซน์ออกมานะคะ ที่สวยงามแบบนี้เลยนะคะ มีแรงบันดาลใจมาจากรถแข่งนั่นเองค่ะ และทั้งหมดที่ไมค์พูดมานี้นะคะ ก็มาในราคาที่ถือว่าดีเลยนะ อยู่ในราคาที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าถ้าเกิดคุณนะคะ เป็นคนที่อยากจะได้สมาร์ทโฟนที่มีเทคโนโลยีที่ใหม่ที่สุดในตอนนี้นะ ทันสมัยที่สุดเลยนะ แล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานได้ทุกอย่างนะ เครื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าจับตามองมากๆเลยนะแล้วก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามให้กับช่องสยามโฟนของเราด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ วันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย